สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน เดฟกระดำทำเกษตรจ้า วันนี้พาเข้าป่าพริกอีกนะคะ วันนี้ก็จะพามาทำสาวพริกกันนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าพริกถึงเวลาที่จะ ทำสาว ก็คือ หลังจากเอาพันธุ์พริกลงแปลง 25 วันค่ะเพื่อนๆ นับจากวันลงดินเลยนะคะ 25 วันพอครบกำหนด 25 วันเราก็เริ่มจะสังเกตได้ว่าต้นพริกเขาก็จะมีแตกกิ่งออกมาอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ แตกกิ่งแล้วก็จะมีง่ามตรงนี้ นี่คือจะเป็นง่ามตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็จะติดดอกแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องทำสาวแล้วค่ะ เพื่อที่จะให้เขาแตกกิ่งแบบนี้นะคะ แตกกิ่งอย่างนี้ ออกมาด้านบนเป็นพุ่มด้านบนนะคะ แล้วก็ดอกมันก็จะติดเยอะค่ะเพื่อนๆ นี่ ดอกเขาก็จะติดเยอะไม่ต้องเสียดายนะคะ ดอกตรงนี้ที่เราจะทำการเด็ดทิ้ง แล้วก็ดอกง่ามที่สองนี่นะคะเพื่อนๆ ดอกตรงนี้ นี่นะคะ เด็ดทิ้งไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้กล้วยจะมา โชว์วิธีการทำสาวพริกให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็เริ่มจาก การที่เราจะเริ่มเด็ดกิ่งล่างด้านนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวไปชมกันค่ะ นี่นะคะ เริ่มไปจากตรงนี้นะคะ เราใช้มือของเราสองข้างนี้ประคองต้นพริกนะคะ แล้วก็เริ่มทำการเด็ดกิ่งบิดไปด้านนี้นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ บิดออกมาเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ บิดออกเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ เพื่อนๆ กิ่งแบบนี้ไม่ต้องเสียดายค่ะ บิดออกให้หมดเลย นี่นะคะ บิดออก แบบนี้นะคะ บิดไปเลย ไม่ต้องเสียดายค่ะเพื่อนๆ ต้องประคองไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวยอดเขาจะหักค่ะ แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเด็ดดอกค่ะ ดอกตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ดอก เห็นไหม ดอกของเขากำลังติด ดอกนี่ก็คือเขาจะเตรียมการติดเมล็ดแล้วค่ะ แต่ว่าเราต้อง เอาออกเพราะว่า ต้นพริกมันยังเล็กอยู่นะคะ ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะออกลูกนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเอาดอกเก็บไว้เนี่ย เขาก็จะมัวแต่มาเลี้ยงดอกเพื่อเลี้ยงผลของดอกทำให้ต้นพริกไม่เจริญเติบโตเต็มที่ค่ะเพื่อนๆ เราต้องทำการเด็ดออกค่ะ เพื่อเขาจะได้นำสารอาหารไปเลี้ยงลำต้นเพื่อที่จะให้ลำต้นเขาโตนะคะ แล้วก็ การทำสาวเนี่ยจะทำให้เขาแบบว่า เนี่ยแตกกิ่งก้านแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยแตกแบบนี้ แตกกิ่งก้านแบบนี้ เยอะออกมาด้านบนค่ะแล้วเขาก็จะติดผลให้เราเยอะมากนะคะ ยิ่งเราเด็ดง่ามออกเนี่ย <laughs> ง่ามละแสน <laughs> คิดเอาเอง แต่มันจะให้ผลผลิตได้ดีกว่านะคะ กว่าที่เราเก็บอี เม็ด ดอกตรงนี้ไว้นะคะเพื่อนๆเราก็จะค่อยๆทยอยทำไปจน หมดป่าหมดแปลงเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ จะมา แนะนำวิธีการทำสาวพริกให้เพื่อนๆค่ะเพื่อเพิ่มผลผลิตของเราให้ได้ เยอะ มากค่ะเพื่อนๆจ๋า คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะเดฟกระดามทำเกษตรจ้าบ๊ายบายนะจ้าแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ